สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับเดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำวิธีการลบเฟซนะครับเก่านะครับหรือเฟซ เดิมของเรานะครับที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับเรารู้สึกว่าเราอยากจะลบเนี่ย มันมีวิธีการลบยังไงนะครับแล้วก็สำหรับใครที่จำ username ไม่ได้จำรหัสผ่านไม่ได้นะครับจำ เข้าเฟซเก่าไม่ได้แล้วกันนะครับเป็นว่าอยากจะลบเฟซเก่าแต่ว่าที่เราเข้าไม่ได้นะครับมันมีวิธีการลบยังไง ทำแบบไหน เข้าไปดูกันครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใช้งาน Facebook ของเราก่อนนะครับ คือเฟซที่เราใช้งานได้ตามปกติเนี่ยเราต้องเข้าใช้งานได้ก่อนนะหรือว่า จะเป็นเฟซใหม่หรือว่าเฟซ2เฟซ3ก็ได้ที่ไม่ใช่เฟซที่เราต้องการจะลบนะครับจากนั้นก็เลือก ที่มุมขวา รูปแว่นขยายอะแล้วก็ search หา Facebook ของเรานะครับ แบ่งเป็น2กรณีกรณีที่จำชื่อเฟซได้กับชื่อจำชื่อเฟซไม่ได้นะครับถ้าจำชื่อเฟซไม่ได้เนี่ย ก็ให้เข้าไปที่เพื่อนของเพื่อนนะครับแล้วก็ลองเข้าไปดูเพื่อนของเพื่อนดูนะครับว่ามันมีเฟซเราอันไหนแล้วเราก็เลือกหัวข้อนั้นนะครับแต่ถ้าใครจำได้ก็ search หาชื่อ Facebook ของเราเลยนะครับ พอเรา search เจอก็ให้เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์แบบนี้นะครับแล้วก็เลือกจุด3จุดตรงนี้ครับ นะครับแล้วก็ เลือก ค้นหาการสนับสนุน <laughs> และรายงานโปรไฟล์โอ้ยลิ้นเป็นไรเนี่ย ค้นหาการสนับสนุนหรือ รายงานโปรไฟล์นะครับในหัวข้อแรก นะครับพอทุกคนติ๊กเข้ามานะครับมันก็จะอยู่ในหน้าของ โหมดที่เราต้องตอบคำถามเขานะครับให้เราเลือกไม่ได้ใช้ชื่อ ที่แท้จริงนะครับไม่ได้ใช้ชื่อที่แท้จริงนะครับให้เรารายงานหัวข้อนี้หัวข้อเดียวนะครับจุดนี้จุดเดียว ห้ามเลือกอย่างอื่นนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาบล็อกประพันธวัฒน์ซ่อนโพสต์ ทั้งหมดจากประพันธวัฒน์ ตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปติ๊กเพิ่มหรือว่ากดเพิ่มนะครับให้เรากดเรียบร้อยไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณ บล็อกหรือว่าซ่อนโพสต์จากเขาเนี่ย คุณจะไม่สามารถตรวจสอบได้ไงว่าเอ้ย Facebook ตรงเนี้ยมันอยู่หรือยัง ใช่ไหมถ้าคุณบล็อกก็คือมันปิดกั้น นะครับ ถ้าคุณซ่อนโพสต์จากเขาคุณก็จะไม่เห็นเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปทำอะไรเรากดเรียบร้อยอย่างเดียวนะครับ ติ๊กคำว่าเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็รอนะครับ ซึ่งทาง Facebook เนี่ยเขาจะใช้เวลาประมวลผลนะ ผมตีต่ำๆว่า 15 วันแหละ นะครับ มันอาจจะนานนิดนึง เพราะว่าการที่จะลบเฟซหรือบัญชีอะไรออกไปเนี่ย Facebook ต้องทำการตรวจสอบนะครับ เพราะฉะนั้นยึด Facebook เป็นหลักละกันนะครับ ผมไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันเป็นพรุ่งนี้เมื่อวันหรือวันนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าการรายงานหรือว่าการลบ Facebook เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เราไง มันมีอีกหลาย ๆ ท่าน เพราะว่า Facebook มันใช้ทั่วโลกเนาะ ก็ เข้ามาเช็คกันบ่อยๆแล้วกันนะครับ หลังจาก 15 วัน 30 วันอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าขนาดอย่างลบบัญชี Facebook เนี่ยเขายัง ลบบัญชีถาวรเนี่ยเรายังใช้เวลาอีกตั้ง 30 วันนะครับ ในการที่เราจะFacebook จะลบของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะลบบัญชีผมตีลำต่ำไว้ที่ 15 วัน แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ Facebook ด้วยนะครับ เอา Facebook เป็นกฎเกณฑ์ละกันนะครับ ผมก็น่าจะอยู่ประมาณ 30 วันเหมือนกันนะครับ ก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับ เพราะถือว่ายังไงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เรารายงานไปแล้วประมาณนี้มันก็น่าจะจบแล้วล่ะนะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากทุกคนสามารถทำได้เนาะ ก็กดแบ็กกลับครับ ถ้ามีคลิปอะไรที่อยากจะให้ผมทำสอน หรือว่าอยากจะให้ผมนำเสนอคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เมนใต้คลิปมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอบคำถามแล้วก็ ทำเป็นคลิปอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แมมโบ้สวัสดีครับ